สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เจ็บจี๊ด โอ๊คพานทองแท้ เหน็บบิ๊กตู่ ปมเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุ นายพานทองแท้ชินวัตร บุตรชายนายทักษิณชินวัตร โพสต์ข้อความลงในทวิตเตอร์ โอ๊คพานทองแท้ แอท โอ๊ค อันเดอร์สกอร์ พี ที ที ว่า คุณลุงคุณป้า คุณตาคุณยาย คนชราผู้มีความยากจน รับเงินเดือนละพัน ซ้ำซ้อนกันไม่ได้แต่ลุงตู่ คนชราผู้มีอำนาจรัฐ อยู่บ้านพักนายก ควบคู่บ้านพักทหารได้ รับเงินเดือนกองทัพ ซ้อนกับคสช.เดือนละหลายแสนได้ อยากเป็นนายกของประชาชน ควรทำประโยชน์ให้ประชาชน ไม่ใช่เพื่อตัวเอง และที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการแก้ไขปัญหา การเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุ เนื่องจากทับซ้อนกับสิทธิ์อื่นว่า ขณะนี้ส่วนงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมเพื่อพิจารณาหาแนวทางดำเนินการ สมมุติผลออกมาเป็นอย่างที่ทุกคนคาด และได้ข้อยุติแล้ว กระทรวงมหาดไทยจะไปแก้ระเบียบให้ได้ เนื่องจากการออกระเบียบเป็นไปตามคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติที่กำหนดขึ้น ส่วนกระทรวงมหาดไทยได้ให้นโยบายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท.ทั้ง เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ พิจารณาดำเนินการแก้ปัญหา ไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชน จนกว่าเรื่องจะได้ข้อยุติ ซึ่งอาจเป็นการเจรจาหรือชะลอดำเนินการกับผู้สูงอายุ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย ส่วนที่ดำเนินการไปแล้ว สี่พันห้าสิบสอง ราย ยังอยู่ในระหว่างดำเนินการและกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราย ยังไม่ได้ดำเนินการ และให้ชะลอไปก่อนเพื่อบรรเทาปัญหา เพราะบางคนมีผลกระทบมาก เช่น คนแก่อายุมาก ผู้ป่วยติดเตียง ทั้งนี้เห็นว่าในกรณีที่บุตรทำงานเพื่อชาติ ก็น่าจะมีการพิจารณาออกระเบียบที่เหมาะสม ส่วนบางคนสมมุติว่ารับบำนาญของตัวเองจำนวนมากอยู่แล้ว และไปรับเบี้ยผู้สูงอายุซ้ำ ก็อาจจะมีระเบียบที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการของกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.พิจารณาหาข้อสรุป ถ้าจะให้แก้ไขระเบียบอย่างไร เราก็จะเร่งพิจารณาต่อไป ผู้สื่อข่าวถามว่าในระหว่างการหารือทางมหาดไทยได้สั่งการให้อปท.ชะลอเรื่องการเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุก่อนหรือไม่พลเอกอนุพงษ์กล่าวว่า อปท.ไปสั่งไม่ได้ แต่เราให้นโยบายในภาพกว้าง เช่น ถ้ายังอยู่ในระหว่างการเจรจา อย่าเพิ่งไปเรียกคืน ให้อยู่เฉยๆและให้รออย่าเพิ่งดำเนินคดี ส่วนที่ดำเนินคดีไปแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปหยุดอย่างไร เพื่อลดผลกระทบทั้งหมด เมื่อถามว่าคนชราที่คืนเงินให้กับรัฐไปแล้วจะได้รับเงินกลับคืนหรือไม่พลเอกอนุพงษ์กล่าวว่าอย่าเพิ่งไปพูดถึงตรงนั้นเพราะจะหักจะคืนอยู่ที่คณะกรรมการถ้าคณะกรรมการระบุว่าที่ได้ไปแล้วไปหักมาแล้วต้องคืนก็จบก็ไปว่าตามนั้นซึ่งทั้งหมดต้องรอคณะกรรมการสรุปก่อน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ